ต้องบอกท่านทุกวันนะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่เลย รักแม่จังเลยรักพ่อจังเลยเนี่ย ไม่ใช่บอกทีเดียวใช้ได้ตลอดชาติ <laughs> เรารับประทานอาหารเช้าจะใช้แค่เที่ยง จากเที่ยงถึงเย็นเงี้ย ในจะไปนั้นต้องบอกบ่อยๆใช้ได้วันต่อวันนั่นนะ แล้วเป็นคำที่แม่ชอบมากเลย พ่อก็ชอบเนอะ แม่นี่รักลูกมากจะว่าแต่แม่มนุษย์เลยครูผู้ใหญ่เห็นนะ ไอตอนสร้างวัดใหม่ๆนี่นะ ขุด คลองในวัดที่จะสร้างวัด น้ำก็ เต็ม ปลาชะโดเนี่ยนะมันมีลูกคลอกนะ ลูกมันเป็นเยอะแยะเลย เป็นคลอกๆเลย <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย คนงานในวัดครับไปยืนริมตลิ่ง มันโดดเข้ามามันโหงกลัวจะไปทำอะไรลูกมัน มันโดดเข้ามากัดบนฝั่งเลย <laughs> โอ้ว้าว <laughs> อะไร อะไรจะขนาดนั้นเนอะ ไอ้ในสารคดีเนี่ยหมีแพนด้านี่นะ โอ้มันหลบเข้าไปอยู่ในโพรงถ้ำนะ อดอาหารตั้ง หลายเดือนเพื่อเลี้ยงลูกมันเนี่ย กระทั่งลูกโตมันก็ออกมาจากโพรงนะ มันมีแต่ไผ่กินเป็นอาหาร แล้วในสารคดีก็บอกไผ่ไม่ค่อยมีสารอาหารเท่าไหร่ แต่ครูไม่อยากสงสัยแล้วหมีมันโต หมีแพนด้า ไม่มีใครทำอะไรตามดำปีเลย นี่นะ มันมันมันกอดลูกมันอย่างนี้นะเหมือนเหมือนคนกอดลูกอ่ะ เนี่ยแล้วทำท่าอย่างนี้ขยับตัวอย่างนี้แบบแม่กอดลูกอ่ะ เออ ดู มันไม่รู้มันเกิดอืม sad movie เลย หนังเศร้า ไม่รู้ว่าลูกมันตาย นี่ แต่ก็นั่งกอดอย่างทะนุถนอม ลูกตายยังกอดเลยนะ ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นไปกราบแม่กอดแม่แล้วก็บอกแม่รักแม่จังเลยอย่างนี้นะ